สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับชั่วโมงแรกนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ สมุดนะคะ หนังสือเรียนแบบฝึกหัดนะคะ ดินสอไม้บรรทัดยางลบนะคะ มาให้เรียบร้อยด้วยแล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆจะต้องฝึกท่องสูตรคูณนะคะ ท่องไปแล้วก็ต้องท่องกลับด้วยนะคะ ให้ได้แบบคล่องๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่อง นี่เลย สองจุดสอง การเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนการทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละใช่ไหมคะ พอมาชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนการเขียนจำนวนคละนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ นี่เลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะเรามารู้จักจำนวนคละก่อนนะคะจำนวนคละคือเศษส่วนที่อยู่ในรูปของ จำนวนนับกับอะไรคะ เศษส่วนแท้นะคะ ตรงนี้อ่านว่าสองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นก็คือ สองตรงนี้คือจำนวนนับใช่ไหมคะสองตรงนี้เกิดจากหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ แล้วนำไปบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ รูปลูกศรนะคะ ชี้มาที่เขาก็จะแบ่งเนาะว่าหนึ่งตัวนี้เกิดจากเศษสองส่วนสองใช่ไหมคะ เศษสองส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสองเหมือนกันนะคะ ต่อไป วงกลมวงนี้นะคะ มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คงไว้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เศษสองส่วนสองบวกกับเศษสองส่วนสองก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนสองใช่ไหมคะ เศษสี่ส่วนสองนะคะนำไปบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้เท่ากับเศษห้าส่วนสองค่ะ นั่นก็คือจำนวนคละสองเศษหนึ่งส่วนสองทำให้เป็นเศษเกินก็จะได้เท่ากับเศษห้าส่วนสองค่ะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ คุณครูขอทบทวนจำนวนคละนะคะนิดนึงนะคะ จำนวนคละ จำนวนคละก็คือเศษส่วนที่อยู่ในรูปของอะไรกับอะไรคะ จำนวนนับนะคะ กับอะไรคะ กับเศษส่วนแท้ค่ะ เช่นนะคะ สอง เศษสาม ส่วนห้า นะคะ สองเป็นจำนวนนับนะคะ เศษสามส่วนห้าเป็นเศษส่วนแท้นะคะ สองเป็นจำนวนนับนะคะ ครูจะเขียนด้วยสีส้มนะ สองตรงนี้คือจำนวนนับ จำนวนนับนะคะ สีส้มต่อไปนะคะ สาม คืออะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวเศษ ส่วนข้างล่างนะคะ ข้างล่างอะครูวงกลมให้สีเขียวนะคะ ข้างล่างนี้คือตัวอะไรคะ ตัวส่วน นะคะ วิธีทำนะคะ การทำจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษเกินนะคะ เรารู้แล้วนะคะ ว่าสองคือจำนวนนับ สามคือตัวเศษนะคะ ห้าคือตัวส่วนนะคะ วิธีทำ ในหนังสือบอกว่าทำยังไงนะคะ ตัวส่วนยังเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วนคือเลขอะไรคะ เลขห้า เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ข้างบนให้นำอะไรกับอะไรคูณกันคะ ให้นำจำนวนนับคือเลขสองนะคะ ไปคูณกับอะไรคะ ตัวส่วนคือเลขห้านะคะ แล้วค่อยนำไปบวกกับตัวเศษคือเลขสาม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะตัวส่วนเขียนไว้เหมือนเดิม สองคูณห้าเป็นสิบ นะคะ นำไปบวกกับเลขสามที่เหลือใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ ข้างล่างเป็นเลขห้าเหมือนเดิม สิบบวกสามเป็นสิบสามนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบ เศษสิบสามนะคะ ส่วนห้าค่ะ ตัวอย่างนะคะ การเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ตัวอย่าง หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ เราก็เขียนเลยวิธีทำนะคะ เด็กๆก็เขียนเลยวิธี ทำนะคะ เขียนวิธีทำเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ เพราะว่าเด็กๆบางคนก็ไม่ขีดมาเลยนะคะหรือไม่ก็ขีดมาแบบเบี้ยวๆนะคะ เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ จะได้ตรงนะคะ วิธีทำเราก็จะได้ หนึ่งนะคะ เศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ เท่ากับ นี่เท่ากับนะคะ เท่ากับอะไรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เขาบอกว่าตัวส่วนยังคงเป็นเลขเดิมใช่ไหมคะ อะไรที่มันง่ายๆทำก่อนเลยนะคะ ตัวส่วนเป็นเลขแปดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูโน้ตให้นะคะ แปดคือตัวอะไรคะ แปดคือตัว ตัวส่วน เขียนไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ เขียนด้วยสีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ เจ็ดเขาเรียกว่าตัวอะไรคะ เจ็ดคือตัวเศษนะคะ นะคะ เลขหนึ่งคืออะไรคะ จำนวนนับนะคะ จำนวนนับ เลขหนึ่งวงกลมนี้นะคะ คือจำนวนนับ จำนวน นับนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เราทำอะไรคะ จำนวนนับใช่ไหมคะ นำจำนวนนับ คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับตัวส่วน ซึ่งตัวส่วนก็คือเลขแปด นะคะ เสร็จแล้วนำไปบวกกับตัวเศษคือเลขอะไรคะ เลขเจ็ด อ่ะไม่พอแล้วก็ขีดเพิ่มนะคะ ส่วนตัวส่วนยังเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ เลขเดิมคือเลขแปด นี่ นะคะ บรรทัดต่อมาเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ นี่เลขแปดเหมือนเดิมเนาะ หนึ่งคูณแปดเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งคูณแปดเป็น แปดนะคะ หนึ่งคูณแปดเป็นแปด เดี๋ยวคุณครูใช้สีส้มเขียนนะคะ สีส้มตัวนี้นะคะ เกิดจากหนึ่งคูณแปดนะคะ สองตัวนี้คูณกันได้เป็นเลขแปดนะคะ แล้วนำไปบวกกับอะไรคะ นำไปบวกกับเจ็ดนะคะ บรรทัดที่สามเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เลขแปดยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ข้างบนนะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเท่าไหร่คะ สิบห้า ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ตอบ ตอบเท่าไหร่คะ เส้นใต้ด้วยนะคะ ตอบเท่าไหร่คะ ตอบนะคะ เศษสิบห้าส่วนแปดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่สองค่ะ ให้ทำจำนวนคละนะคะ ก็คือสามเศษสี่ส่วนห้านะคะ ให้อยู่ไอให้ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้น นะคะ ก็จะได้สามนะคะ เศษสี่ส่วนห้า เท่ากับนะคะ นี่เราก็ลากยาวมาเลย นี่นะคะ ตัวอะไรเขียนไว้เหมือนเดิมคะ ตัวส่วนเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วนเป็นเลขห้าเขียนไว้เหมือนเดิม ส่วนข้างบนนำอะไรไปคูณกับอะไรคะ นำจำนวนนับนะคะ จำนวนนับคือสีเขียว จำนวนนับ นี่ เลขสามคือจำนวนนับนะคะ ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับตัวส่วนคือเลขห้านะคะ เลขห้าตัวส่วนคือสีชมพูนะคะ ต่อไปแล้วนำไปบวกกับตัวเศษคือเลขอะไรคะ คือเลขสี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อก็บรรทัดที่สองก็จะได้เท่ากับ นี่ เลขห้าเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ สามคูณห้าเป็นเท่าไหร่คะ สามคูณห้าเป็นสิบห้า ส่วนบวกสี่ก็เขียนไว้ เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า นะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ตอบ ตอบเท่าไหร่คะ เศษ สิบเก้า ส่วนห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ทำสองเศษหนึ่งส่วนแปดให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ขั้นแรก เราก็จะเขียนวิธีทำค่ะเด็กๆ วิธีทำนะคะ วิธีทำแล้วเราก็ขีดเส้นใต้นะคะ เราก็จะได้ สองเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่ดี อ่ะ ข้างล่าง ข้างล่างตัวส่วนยังคงเป็นเลขเดิมนะคะ เขียนไว้เหมือนเดิม นี่ ส่วนข้างบนนะคะ ให้นำจำนวนนับนะคะ ก็คือเลขสองนะคะ ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับตัวส่วนคือเลขแปด แล้วนำไปบวกกับตัวเศษคือเลขอะไรคะ เลขหนึ่งนะคะ บรรทัดที่สองเราก็จะได้เท่ากับนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ แปด ยังคงเป็นเลขแปดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นะคะ ในวงเล็บเนาะ ทำในวงเล็บก่อน สองคูณแปดเป็นเท่าไหร่คะ แปด สอง สิบหกนะคะ เราได้เราได้ตัวในวงเล็บมีค่าเท่ากับสิบหก บวกหนึ่งเหมือนเดิม บรรทัดที่สามนะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ แปดเหมือนเดิมนะคะ สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด นะคะ ตอบค่ะ ข้อนี้ตอบเศษ สิบเจ็ดนะคะ ส่วน แปดค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่แปดค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะ หกข้อนะคะ ให้แสดงวิธีทำค่ะ ส่วนการบ้านนะคะ การบ้านสำหรับวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าเก้าค่ะ ซึ่งคุณครูจะกำหนดให้ทำเฉพาะข้อคู่นะคะเด็กๆ โอเคนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็พบกับคุณครูใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ